สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Crazy Drive นะครับรายการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศนะครับ กับผมนะครับนายลื่นนัทนนทิชาครนะครับวันนี้นะครับ ผมพาท่านมาบริเวณงาน Honda Racing Fest นะครับแต่เราไม่ได้เจาะไปทางด้านมอเตอร์สปอร์ตแล้ววันนี้ เป็นกีฬาสองล้ออย่างนี้จักรยานที่ผมปั่นโชว์ท่าสเต็ปเมื่อกี้นี้นะครับกับ แมทฮอปที่เราเคยถ่ายกันไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าสองล้อเนี่ยซึ่งแตกต่างจากจักรยานเสือผู้หญิงเอ้ยเสือภูเขาคราวที่แล้วกับแมทฮอปเนี่ย มีอะไรดีๆมาโชว์อีกในงานครั้งนี้นะครับรับรองว่ามันกว่าเทปที่แล้วอีกโอเคครับเดี๋ยวผมขี่โชว์ก่อนนี้ นี่